เอาละครับผมกราบสวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะฮะคลิปนี้ครับเราจะมารีวิวโค้ชใหม่ครับผมโรนัลด์คูมันจากบาร์เซโลนา มีค่าพลังสไตล์ที่โคตรเฟี้ยวแล้วก็ link up ด้วยนะครับผม แล้วมากับแผนใหม่แผนนี้ สี่ สอง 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 ครับ แผนที่ผมเพิ่งมาฝึกในซีซั่นนี้เลยนะ และเกมนี้ครับถ้าชนะเราจะขึ้นพันเก้าด้วยนะครับผมนี่เลย นะครับ เกมนี้ชนะฮะขึ้นพันเก้าครับผม เราจะไปลุยกันต่อ มันๆนะ บอกเลยว่าแผนนี้นะครับผมเล่นมาตั้งแต่ต้นซีซั่นนะครับ ถือว่าสถิติค่อนข้างดีนะฮะสำหรับแผนนี้คือแบบเริ่มเล่นใหม่โดยที่เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแผนนี้นะฮะ แล้วก็ปกติผมไม่ใช่สายเปิดโหม่งด้วยนะครับ ถ้าใครติดตามผมมานะจะรู้ว่า ผมเป็นสายเล่นเจาะตรงกลางเลยฮะเปิดโหม่งคือไม่เล่นเลยนะครับผมมาลองเล่นเปิดโหม่งกับ link up โค้ชตัวนี้กันบ้างฮะเป็นยังไงไปดูโค้ชก่อนเลยนะครับโค้ชมากับ สอง สไตล์นะฮะ Possession Game กับ Quick Counter นะครับผม Possession แปดสิบเก้า Quick แปดสิบแปด นะครับผมเล่นเป็น Quick นะ เพราะว่า Possession เล่นไม่ค่อยเป็นนะ เล่นเป็นแหละแต่เราแบบเป็นคนใจร้อนหน่อยชอบแบบเกมสวนมากกว่านะครับ แล้วก็ boost เรื่องการจ่ายบอลลูกลูกเลียดนะฮะกับ heading นะครับลูกการโหม่งนะครับผม ส่วน link up นะฮะ ตัว centerpiece นะครับคือปีกตัวต่ำซ้ายขวาก็ได้นะครับ ที่เป็นสไตล์ cross specialist นะครับผมแล้วก็ กองหน้าครับสไตล์ Fox in the box นะครับผมจะลิงก์กันนะ ก็คือแบบปีกตัวต่ำนะจะสามารถเปิดบอลนะฮะถ้าได้บอลปุ๊บเนี้ยกองหน้าที่จะเป็นเป็นสไตล์ Fox นะจะวิ่งเติมขึ้นมาฮะโฉบคอยโหม่งคอยแบบโฉบยิงโฉบโหม่งนะครับผมจะเป็นแบบแนวว่าแบบโหม่งดีขึ้นนะฮะยิงดีขึ้นจับบอลลงได้ดีขึ้นประมาณนี้ครับสำหรับ link up นะครับพูดไม่ยากนะ แล้วก็ที่ผมเอาโอริเช่มานะครับเพราะพี่แกมี edge crossing ด้วยนะฮะค่าพลังการเปิดโหม่งก็ดีด้วยนะครับผม คือเฟี้ยวๆอ่ะนะครับดูดิ cross นะฮะแล้วก็มี edge crossing นะเปิดโหม่งเก้าสิบสามนะ edge crossing ด้วยนะครับนี่เห็นปะ ถือว่าแจ๋วใช้ได้ฮะ แล้วก็ถ้าเราแบบเผลอเปิดให้กุลิตบ้างกุลิตก็โหม่งได้มี bullet header กองหน้าตัวใหญ่สองตัว บางคนอาจจะเฮ้ยพี่เล่นยากหรือเปล่าวะ มันไม่แบบไม่คล่องไม่ไวเลยอ่ะกุลิตเก่งจัด พูดจริงกุลิตได้เล่นแผนเนี้ย ยิงกระหน่ำยิงกระจาย โคตรจะโหดฮะ แล้วแผนนี้เผื่อใครอยากไปจัดตามนะครับ ก็เป็นแผนประมาณนี้ฮะแคปไปได้เลยนะครับผม โอเคไหมฮะ ไปครับผมเกมนี้เราจะไปขึ้นพันเก้านะครับ จะขึ้นได้หรือไม่ได้ฮะ ไปชมกัน let's go
Berbboo Top Up บริการเติม eFootball ราคาถูกปลอดภัยแน่นอน มีทุนจดทะเบียนกว่า หนึ่ง ล้านบาท และยังมีหลายเกมให้เลือกเติม ทองโคตรจะนำโชค ใครสนใจ add ไลน์หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จุ๊บจุ๊บ
มาเลยครับ แล้วก็จับคู่ติดแล้วนะครับผม ดูทีมเราและทีมเขากันนะ ทีมเรานี่ครับ หัวตั้งนะฮะตัวจริง มีตัวเดียวสำรองโอ้โหสามตัว ทีลงตัวจริงนะ หัวนอน ทีสำรองหัวตั้ง เฮ้ย ทีมเขามีกูลิตด้วยว่ะ อุ้ยเปเล่ตันก็มีนะครับ แต่ไม่เอาลงน่าจะไม่ค่อยถนัดนะฮะ แต่เหมือนผมเลยนะ เรื่องแผงหน้านะครับผม ส่วนกลางรับเขาสองตัวมันเหมือนผมเป๊ะนะกาตูโซ่กับตูเล่นะครับ แผงหลังก็ค่อนข้างตัวสูงนะ ลูกกลางกัดเราจะเก็บได้ไหมฮะ เก็บไม่ได้เราก็ชิ่งกลางเอาครับผม ไปวัดไซส์ดูว่าจะมันแค่ไหนฮะ กับเกมนี้จะขึ้นพันเก้าได้หรือเปล่า Let's go ลุยฮะ มาแล้วเขาเกมมาแล้วครับผม ใครที่ผ่านเข้ามานะครับฝากทุกคนกดติดตามนะฮะ ฝากกดติดตามกันจริงๆนะครับ เพราะหลายๆคนดูผมแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ และที่สำคัญคือกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันว่าเกมนี้ฮะ เราจะชนะหรือแพ้นะครับผม กับทีมเราแบบนี้ ลุยฮะ แผนใหม่และโค้ชใหม่ตัวนี้นะ ที่เอามารีวิวในแผนนี้ด้วยนะครับ ไปแล้ว โอ้โห ไม่ต้องดูก็รู้ว่าใครรอบอลเยอะ <coughs> ตอนนี้ก็อัปเดตแล้วนะครับ อัปเดตเรื่องการยิงแล้วนะ การยิงที่เราแบบไม่ต้องเล็งมุมทิศทางเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนต้องเล็งมุมทิศทางไงเพื่อให้แบบมันเข้าใช่ปะล่ะ ตอนนี้ฮะเรายิงแบบ เล็งไว้ก่อนแล้วก็ปล่อยก็ได้นะครับ พี่โคเอาปรับมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เราคือเคาน์เตอร์นะฮะ เราก็ค่อยๆเจาะไปนะครับ กลางไม่เห็น ตัวบนฮะ ไปแล้วท่านไม่ค่อยแม่นวะหมงนี่โอริเช่ ได้ครับผม ผมเป็นสาย pressing นะทุกคน แต่คือแบบ press ก็แบบ อ่าไล่ press แบบนี้นะฮะ แต่บางจังหวะเราต้องแบบควบคุมดีๆนะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่า patch นี้ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ patch นี้การ pressing แม่งค่อนข้างจะแบบ อ่อนลงหน่อยวะ จริงนะ หลุดตัวนี้บอกเลย ทำอะไรเนี่ยกูจะบรรทัดหลอกไอเวน ลองกุลิตวิ่งตัวเดียวฮะ เขาไม่เอาเปเล่ลงนะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโดน อ่านผิด จีกออกไปนิดนึง กลางโบก็เลยโดนแทงง่ายๆ อันนี้ฮะการผิดพลาดในการเกมรับเลยอันเนี้ย กุลิตออกข้างมาหรือเปล่าวอลลี่เอนเตสครับไปยกฮะตัวบอลอีกครับตั้นตั้นมงขึ้นมาตัวนี้ฮะ มงให้ตั้นอีกนึงตั้นฝากที่กุลิตครับกุลิตดับบันทัดแล้วกุลิตยกแบบนี้ไปเลยฮะเปเล่เปเล่ถึงจะบางกว่าแต่เปเล่บางกรอบแบบนี้ไงเพื่อน มาแล้วขึ้นนำอีกทีหนึ่ง พยายามอย่าโดนนะ โดนนี้หวานเจี๊ยบอะเขาอะ เราพลาดเองค่อนข้างบ่อยนะครับ เรียบร้อยแทงโอ้โหกาตูโซ่วิ่งแซงแบบนี้แล้วการแตะบอลทีนึงกัดหักข้อ กัดเพื่อนเมื่อกี้เราได้แล้วเว้ยเมื่อกี้ โอ้ my god โอ้ my god กุลิตครับกุลิตฮะ โอเคโกหลอกค่อนข้างดีครับ โกปิดมุมมาไม่ให้กุลิตรีบยิงครับผมก็อาจจะตื่นเต้นไงถ้าเขารีบยิงมาแบบนั้นนะบอกเลยว่าน้ำหนักจะ แรงก็มีโอกาสออกครับถ้าเบาแบบนี้ก็มีโอกาสติดเซฟค่อนข้างเยอะฮะเพราะเราปิดมุมเลยครับผม ทุกคนฮะครึ่งหลังเราต้องมาคลองดีๆนะครึ่งหลังแล้วนะครับสูตรผมนะครับจะยกไปตัวนี้นะครับแล้วก็จะโขกขึ้นมาปั๊บแล้วยกให้เรียบร้อยฮะตั้น ตั้นตับตัวสองโชว์แล้ว ไอ้ตันไอเวน โอ้โหเมื่อกี้ได้ลูกสามแล้วเพื่อน จะชัวร์แล้วเมื่อกี้ ผมเซ็งเลย เมื่อกี้ลูกสามจะชัวร์แล้วครับ ทุกคน หาแล้วตัววิ่งตัววิ่งกุลิตวิ่งเห็นเปล่า เพื่อน กุลิตฮะ ไม่ลึกว่ะว่าซิ่งเองมีไหมเนี่ยน้องชาย ติดเหรอโดน ไปเล่ตบหนึ่งสองสามบรรทัดสามบรรทัดฝาก ไปเล่ไปครับกุลิตฮะ คนเดียวหูลึกไปนิดนึงครับผมไม่เป็นไร เฮ้ยโกโกเฮ้ยเฮ้ยโกเฮ้ยช้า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  ยกหก เดี๋ยวครับตัวนี้ฮะตัวนี้บีบเลยเอาดิ สวยไปที่ตั้นครับผม วันนี้ลูกกลางกัดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะตัวเราค่อนข้างจะใหญ่ ซีแวตเองมันเก๋กาวอ่ะ ถ้าซีแวตไม่อยู่นะผมได้โยนแน่นอนกุลิตครับตัวหนึ่ง ดึงบนเลยฮะปิด หัวกุลิตโยน กุลิตเอาสองตัวไอเวนกลาง อ่านโอ้โหแล้วดัก พลาดเยอะครับเกมนี้คนนี้พลาดค่อนข้างเยอะฮะ ฟิวเคาน์เตอร์โชว์คนดูหน่อยเว้ย โชว์คนดูหน่อยเว้ยฟิวเคาน์เตอร์เว้ยแดนเบิร์นอ่านอ่านเกมดีว่ะ อังกัดโขกดิ รีเอนเตสเหรอถึงปะถึงตัวบน ตัวกลางตัวนู้น ช้าครับช้าเองเลยนี้กุลิตวิ่ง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  นั่นแหละสองตัวเอากุลิตให้อยู่เพื่อนตัวนู้น โอ้ เหยียบ แองต่อจิ้มนั่นแหละเพื่อนไป หนึ่ง โยนมาเหมือนกันฮะโยนก็เล่นบอลโยนเลยเพื่อน ไม่เสียหายว่ะ ไม่เสียวาอะไรเหรอน้องชาย กูลิตครับผมเต็มกระบาลไหมม้วนหน่อยครับม้วนหน่อยครับ ส่งไม่มีทำดีไว้ก่อน ส่งไม่ต้องมี นะพอเพื่อนเรียบร้อยตันหลุดตันไปไหนล่ะพี่พี่ชาย ตันกูหาย กูลิดปลาล้าคนเดียวจ่อจ่อไม่เหลืออยู่ล้าเพื่อน กูลิดบอกเลยว่าเป็นตัวหลักในของผมนะตอนนี้นะฮะ ตันก็ยิงได้เหมือนกันตันก็คล่องครับเดี๋ยวโชว์โชว์ skill หน่อยเอาห่างสองลูกละ น่าจะค่อนข้างขาดแล้วครับสำหรับเกมนี้ จริงมันมันไม่ขาดหรอกนะสองลูกอะ แต่เราจะเล่นโชว์ skill ฮะขาดกระเฮียโดนแน่เลย พูดแมปแมป เอาละไง ไปส่งพลาดเองครับ ลูกแบบนี้ทำไม่ได้นะเขาเพจผมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกเดิมฮะสูตรเดิม สูตรเดิมครับโอเค ตั้นว่าให้มึงยิง สูตรเดิมฮะ กองหน้าตัวใหญ่เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ สวยเพื่อนโขกเลยกลางโล่งๆคนเดียว สองโผลิตวิ่งแทงตั้น อ้าวตั้นฮะ นี่ยกให้ตั้นหม่งตั้นกูยิงเนี่ยมาเอายิงไปเมื่อกี้ไง ลืมเลยอ่ะตั้นยิงไปเมื่อกี้อ่ะ กลางเขาโยนวะผมว่าเขาว่าเขาโยน เราโคกลับนะฮะโคกลับไปด้วยความแรงอ่ะ โชว์ซีดานเทิร์น โชว์หนึ่ง skill ก่อนจบเกมครับ หวานหวานครับเกมนี้ฮะ ถือว่าโค้ชตัวนี้ครับค่อนข้างดีนะแต่ผมพลาดบ่อยผมพูดจริงว่าเกมนี้ผมผมพลาด พลาดทั้งเรื่องการยิงพลาดทั้งเกมรับเลยครับ จะบอกเลยว่าโค้ชคนนี้เก่งฮะสำหรับผมนะครับใครเป็นสายแบบเปิดโมงด้วยเจาะกลางแล้วนะผมอะเป็นคนที่เจาะกลางอยู่แล้วนะครับ แต่เปลี่ยนมาเปิดโหม่งนะ คือเปลี่ยนมาแบบเปลี่ยนรูปแบบแผนอะทั้งเปิดโหม่งด้วยทั้งเจาะกลางด้วยนะฮะถือว่ายังเล่นได้อยู่นะฮะเพราะว่ายังมีการเจาะกลางอยู่ด้วยนะครับถ้าเราตันๆแล้วก็ออกข้างนะเปิดโหม่งก็ได้เหมือนกันนะ โหม่งเข้าตั้นเข้ากุลิตก็ได้เหมือนกันฮะตัวสูงแล้วก็โหม่งดีทั้งคู่นะครับบอกก่อน แล้วกุลิต แปดจุดศูนย์ ฮะ คือมีส่วนร่วมทุกลูกเลยหรือเปล่าโคตรเก่งกุลิตผมบอกก่อนใครที่ไม่มีนะครับถ้าตัวหน้ามาอยากให้จัดจริงๆนะ คือแบบผมได้มาผมแบบกรี๊ดอะกินลั่นบ้านอะจริง แต่ตั้นนะฮะก็ตามมาทีหลังนะครับโหดมากๆฮะแผนนี้ฮะสำหรับโค้ชคูมัน สี่ สอง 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 นะครับไปจัดตามมาได้นะถ้าใครแบบ เริ่มแบบตันๆกับแผนเก่าตัวเองแล้วนะครับผมโอเคไหม อันนี้ก็แค่เจ็ดร้อยห้าสิบทองนะฮะตามแพ็คโค้ดเลยนะครับผม เฟี้ยวเฟี้ยวครับเพื่อนแล้วก็แต้มแรงตอนนี้ฮะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน สองพัน จะขึ้นได้หรือเปล่าฮะรอชมมาแล้วกันนะครับ I love you ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนกดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมรีวิวตัวไหนหรือว่าทำคอนเทนต์แบบไหนฮะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ I love you ฮะบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันใหม่คลิปหน้า love love.